3 ความรู้สึกที่ปิดกั้นความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของคุณนะคะ และคุณเองอาจไม่เคยรู้ตัวด้วยซ้ำไปค่ะ ความรู้สึกนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเราทุกคนนะคะ เพราะความรู้สึกคือกุญแจไขสู่ประตูแห่งความมั่งคั่งนะคะ ความรู้สึกเท่านั้นค่ะ ที่จะทำให้คุณนะคะ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณนะคะ และความรู้สึกแรกเลยนะคะ ที่มันปิดกั้นท่อแห่งความร่ำรวยมั่งคั่งของคุณนะคะ นั่นก็คือคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมนะคะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยนั้นนะคะ มันเจอคำนี้เข้าไปนะคะ มันไม่สามารถเข้ามาในชีวิตของคุณได้ค่ะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยนั้นนะคะ ไม่ได้มาหาคนที่พร้อมที่สุดนะคะ แต่รู้ไหมว่ามันมาหาคนที่สามารถเปิดใจรับความมั่งคั่งร่ำรวยณเวลานี้ค่ะ ดังนั้นถ้าคุณอยากมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ จงเปิดใจรับความมั่งคั่งความเหลือเฟือณตอนนี้ได้เลยนะคะ อย่ารอให้คุณพร้อมนะคะ เพราะว่าไม่มีวันพร้อมแน่นอนค่ะ ถ้าคุณรอความพร้อมมันไม่เคยเกิดขึ้น เปิดใจรับตั้งแต่วินาทีนี้ รู้ไหมความมั่งคั่งไม่ได้มอบให้กับคนที่พร้อมที่สุดนะคะ แต่มอบให้กับคนที่เปิดใจรับความมั่งคั่ง และความรู้สึกที่สองเลยนะคะ คนส่วนใหญ่มักเป็นแบบนี้ค่ะ นั่นก็คือเวลาที่รับเงินนะคะ แล้วรู้สึกผิดนะคะ รู้หรือเปล่าว่าความรู้สึกที่คุณรู้สึกผิดทุกครั้งที่มีคนเอาเงินมาให้และคุณปฏิเสธนั้น มันเหมือนกับว่าคุณกำลังปฏิเสธความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะจำไว้เลยนะคะว่าถ้าหากคุณอยากมั่งคั่งร่ำรวย คุณจงกล้ารับนะคะ คุณถึงจะได้รับมันจริงๆค่ะ ทุกครั้งที่คุณได้รับเงินนะคะว่าจะจำนวนเท่าไหร่นะคะ หรือมีของขวัญของฝากมาให้คุณ คุณจงรับมันไว้ด้วยความเต็มใจค่ะ เพราะถ้าคุณกล้ารับในสิ่งนั้น คุณจะได้รับสิ่งดีๆอีกมากมายค่ะ เพราะคุณกำลังเปิดใจรับความมั่งคั่ง ความร่ำรวยเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ และการที่คุณไม่กล้ารับหรือรู้สึกกลัวเวลาได้รับเงินนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ลึกๆ คุณรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ จงรีบปรับเปลี่ยนความรู้สึก และรู้สึกดี รู้สึกขอบคุณทุกครั้งนะคะ กล้ารับในสิ่งที่มีคนเอาเงินมาให้คุณนะคะ มีคนเอาสิ่งของ เอาสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะ เพราะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรับมันและคู่ควรกับมัน คุณจะได้รับความมั่งคั่ง ความร่ำรวยตามมาอย่างแน่นอนค่ะ และความรู้สึกที่ 3 เลยนะคะ ก็คือรู้สึกติดอยู่กับอดีตค่ะ เพราะใครหลาย ๆ คนอาจรู้สึกว่าในอดีตฉันเคยล้ม ฉันเคยไม่มีนะคะ ฉันเป็นคนหนึ่งที่ขาดแคลนนะคะ เชื่อไหมว่าจริง ๆ แล้วคุณสามารถดึงดูดนะคะ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยค่ะ ตัวตนใหม่ของคุณนั้นสามารถดึงดูดความร่ำรวยได้ ถ้าหากว่าคุณเปิดใจและเต็มใจที่จะรับมันนะคะ จำไว้เลยนะคะว่าทุกคนบนโลกใบนี้เกิดมาพร้อมความมั่งคั่ง ความร่ำรวยค่ะ สามความรู้สึกนี้ถ้ามีตัดมันทิ้งเลยนะคะ ไม่ฉะนั้นชีวิตของคุณไม่มีทางมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ถ้าคุณอยากมั่งคั่งร่ำรวย จงพูดกับตัวเองซ้ำๆบ่อยๆว่า ฉันเปิดรับความมั่งคั่งในทุกด้านของชีวิตจากทุกทิศทุกทางแบบง่ายๆสบายๆ และฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งร่ำรวยณเวลานี้เลยค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ให้กับคนที่คุณต้องการให้เขามั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ